ครับสวัสดีครับผมช่างเบิร์ตนะครับวันนี้จากร้านนักบินอวกาศ จะมานำเสนอนะครับสินค้าตัวใหม่ที่เราพัฒนา มุ่งมั่นพัฒนาแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการนะครับผมนะเป็นเครื่องตัวหนึ่งที่ลูกค้าถามกันมามากเลยนะครับผมเราคิดว่าเราควรจะพัฒนาออกมาและให้ตอบโจทย์มากสุดกับชาวนา ที่สีข้าวชาวนาที่อบข้าวชาวนาที่ลำเลียงข้าวข้าวโพดถั่วนะครับผมเพื่อให้มีประสิทธิภาพอัตราการสึกหรอน้อยดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญคืออัตราการเสียหายของข้าวหรือวัตถุดิบนั้นไม่มีเลยนะครับผมแล้วจะขึ้นตัวนี้เลยนะซูมเข้ามาดูดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆมาดูรอบๆนะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นเครื่องลำเลียงข้าวนะครับผมมาเลียงเมล็ดพันธุ์พืชนะครับด้วยระบบไฟฟ้านะครับนะฮะ มีรีโมทคอนโทรลด้วยที่มีแม่เหล็กให้ด้วยเห็นไหมครับ มีแม่เหล็กด้วยนะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับดูใกล้ซูมให้ดูใกล้ใกล้ๆรวมๆนะครับนะนี่จากร้านนักบินอวกาศนะครับผมนะใครสนใจโทรมาได้เลยสั่งมาได้เลยครับเราทำมาให้นะครับผมนะ เรื่องราคาอุบไว้ก่อนระบบนะทำงานโดยระบบอัตโนมัติสามารถตั้งโปรแกรมได้หมดสามโปรแกรมนะครับผมนะ โดยระบบโครงสร้างเป็นวัสดุทนทาน สึกหรอยากมากเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนี่รีโมทของเราเรามีข้าวกองนี้อ่ามีข้าวกองนี้ นะครับเรามีข้าวกองนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูดข้าวโดยผ่านโปรแกรมนี้นะ กด แน่ ทำไรเดี๋ยวดูกัน นะครับอ่าไฟไฟมันไฟมันตัด นะครับผมปลั๊กไฟมันหลวมนะจ๊ะ นะโอเค ดิบๆกันเลยวันนี้ไม่ต้องคัดนะแล้วกดปุ่ม สตาร์ท นะครับเครื่องจะดูดข้าวนะครับผ่านท่อลำเลียงความยาว ห้าเมตรนะครับผมนะดูดกองนี้นะครับผม นี่ครับผม อัตราการสึกหรอแน่นอนนะครับผมเพราะว่า ข้าวไม่มีการแตกหักเลยนะครับ นี่ครับผม แล้วผมเราตั้งไว้อยู่ที่ยี่สิบห้าวินะครับผม แล้วมาดูนี่ซูมมาเร็วดูนี่นะครับแล้วก็จะหล่นผ่านตรงช่องนี้ครับด้วยอัตโนมัติดูนะครับ นี่ไหลมาแล้วอย่างนี้นะครับผมเราสามารถตั้ง เปิดปิดได้นะครับเป็นลำเลียงข้าวนะครับผม สามารถตั้งได้อัตโนมัติปล่อยได้ตลอดปล่อยตามโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับมันมีโปรแกรมบอกอยู่ นะครับ นะครับนี่สามารถใช้งานง่ายนะครับผม ใครก็ใช้ได้นะครับดู ดูดเนี่ยดูด ดูดต่อสายยังดูดได้เลยเว้ย นะครับผมนี่ นะครับอัตราความเร็วมากกว่าห้าร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับผมนะตัวนี้นะครับสามารถตั้งให้เร็วกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับโปรแกรมตรงนี้เรานี้ผมทำให้ดูนะครับแล้วก็ไหลมาอย่างนี้ครับ นะครับผมนี่อย่างนี้เลยนะจะเปิดปิดด้วยนะครับ ท่อนี้ยาวได้ถึงห้าเมตรเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้มีปุ่มเมนูเซต สนใจติดต่อได้นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับผมช่างเบิร์ดนะครับ N O T L I T นะครับผมนะราคาหมื่นปลายปลายหมื่นปลายปลาย นะครับผมหมื่นปลายหมื่นปลาย หมื่น นะครับผมเนี่ยหมดแล้วเนี่ยครับ ดูดเกลี้ยงเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยครับผมวันนี้ชาวนาจะสะดวกสบายมากเพราะเรามีเครื่องดูดข้าว มามาดูตรงนี้กันมาดูข้าว นี่ครับดูนี่อัตราการสึกหรอไม่มีเลยแน่นอนเกลี้ยงกริบ นี่มีเวลาจับเห็นไหมครับ สิบเอ็ดวิปุ๊บเห็นไหมเครื่องทำงานสามารถตั้งโปรแกรมได้นะครับ มีโปรแกรมอะไรบ้างดูนะตั้งเซตได้ นี่ยี่สิบสามวิ นะครับเดี๋ยวดูให้หมดก่อน ดูดูจากกระสอบก็ได้นะครับ สามารถเซตให้เร็วกว่านี้ก็ได้ครับดูตรงนี้นะครับผมนะเข้ามาดูใกล้ๆเซตโปรแกรมนะครับผมสามารถกดเซตโปรแกรมเนี่ย ซี หนึ่ง เห็นไหมครับ เราสามารถตั้งเวลาให้มันสั้นลงได้นะครับเนี่ยสั้นจากยี่สิบสอง สั้นลงได้มาเรื่อยๆนะครับให้สามารถคลิกดูดข้าวได้นานขึ้นดูดแล้วปล่อยข้าวให้เร็วขึ้นก็ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยครับผม เนี่ยเราตั้งได้นะครับผม เนี่ยเราตั้งได้ตั้งได้หมดเลยนะครับ ตั้งได้ปุ๊บ เห็นไหมครับ โหลด rerun โหลดแล้วก็ full set full scoop ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ เทคโนโลยีที่มีสำหรับทุกคนนะครับสำหรับชาวนาทุกคนนะครับผมนะ ผู้เครื่องสีข้าวเนี่ย เดี๋ยวซ้อมซ้อมนี่เราซ้อมให้ดู ดูให้เกลี้ยง นะครับทีผมไม่ได้เตรียมไม้ฝาดมาแล้วฝาดมาแล้วตั้งอันนี้อยู่เฉยๆคงจะเร็วกว่านี้นะครับ พอนี้เรากวาดไปตามเหมือนทำเหมือนเครื่องดูดฝุ่นไปเลยนะครับ นะโอเค นะตัวนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับควบคุมด้วยรีโมทนะครับทำให้ใช้งานง่ายมีเสียงเตือนและที่สำคัญออกแบบมาให้ตรงนี้เป็นแม่เหล็กมาดูเนี่ยนี่เครื่องสีข้าวของเรานะครับเป็นเครื่องสีข้าวญี่ปุ่นนะครับเราสามารถแปะ โปรแกรมไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับสะดวก แล้วเราเอาเครื่องตรงนี้ครับมาวางบนเครื่องสีข้าวเราได้เลยนะครับผมนะความยาวเท่าไหร่ก็ได้สะดวกสบายแล้วก็อัตราการในหักสึกหรอของข้าวนั้นน้อยมากไม่มีเลยนะครับผมนะ และการสึกหรอของตัวเครื่องนั้นก็น้อยมากเช่นกันเพราะว่าเราใช้ระบบที่ลดการสึกหรอแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผมนะเรามีรับประกันให้ด้วยอีกต่างหากทางทางร้านเรานะใครสนใจทักเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ ดับเบิลยู พี แอล ไอ ที สินค้าดีช่างเบิร์ดมาอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายติดตามด้วยนะ